สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการ Solo ของผมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณจำได้คลิปครั้งที่แล้วเป็นการเริ่มใหม่ของผมจริงๆนะครับ เป็นการเล่นครั้งแรกครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นการ Solo ครั้งที่สองนะครับ เพราะเซิร์ฟที่แล้วมันรีไปแล้วนะครับ ไปเริ่มที่คลิปกันเลยครับ เริ่มมาก็ฟาร์มเหมือนเดิมครับ แล้วก็นำของมารีไซเคิลเหมือนเดิมนะ แล้วก็นำน้ำมันมาเผาอะไม่มีอะไรมาก พอเผาเสร็จก็วิ่งกลับฐานนะครับ แล้วผมก็ได้ถึงฐานแบบปลอดภัย ไม่เหมือนเซิร์ฟที่แล้วที่ผมโดนยิงตายคาหน้าฐานด้วยสุดยอดไปเลย แล้วก็วิ่งออกมาฟาร์มต่อ ครั้งนี้เหรอครับคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็ได้กะไว้ว่าจะ raid บ้านหลังนี้ เพราะว่าเขาบล็อกในการสร้างฐานของผมต่อนะครับ ผมไม่สามารถสร้างได้เพราะฐานเขา ผมเลยทำการวิ่งวิ่งฟาร์มหินเหล็กแล้วก็ซัลเฟอร์นะครับ เพื่อจะเอาไปทำ Satchel Bead และระหว่างที่กำลังฟาร์มอยู่นั้น ผมก็ได้มาเจอรถตู้แล้วก็เจอของดีเยอะมาก ของที่ drop นะ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งกลับฐานและถึงฐานอย่างปลอดภัย พอเก็บของเสร็จก็ตามหาซัลเฟอร์ต่อ ผมกลับฐานมาเพราะว่าแถวนั้นมันไม่มีซัลเฟอร์เพิ่มเลย มันมีแค่ก้อนเดียวจริงๆแถวๆที่ผมอยู่ และหลังจากนั้นก็วิ่งมาฟาร์มต่อ ถ้าคุณได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ มันทำให้ผมระแวงมาก เสียงปืน เอ็ม ทู โฟร์ ไนน์ แล้วผมกลัวมาก ถ้าผมเจอคนใช้ผมไม่รอดแน่นอน ในที่สุดผมก็เห็นต้นเสียงแล้ว มันไม่ใช่คนใช้แต่มันคือเฮลิคอปเตอร์ทหารนั่นเอง และหลังจากนั้นผมก็ได้เรียนรู้ Satchel Beach และพร้อมในการ raid ผมจะทำการ raid ใน part หน้านะครับ รอติดตามได้นะครับ ลงในวันนี้แหละ